สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกกิจกรรมใหม่นะครับสำหรับโรนัลโดที่เข้ามาใหม่นะครับ คืนนี้เลยนะฮะ นั่นคือโรนัลโด TOTY นะครับว่าอยากจะได้ยังไงต้องทำยังไงนะครับผม อย่างแรกนะครับ อันนี้ผมลองเปิดไปแล้วแพ็คหนึ่งนะ ก็คือแพ็คสองร้อยนะครับ มันจะเหมือนกิจกรรมก่อนๆนะครับ ที่ให้เราเปิดไล่แพ็คไปเรื่อยๆนะครับ แล้วทุกแพ็คเนี่ยก็มีโอกาสที่ได้โรนัลโดนะครับ ก็ไล่ไปเลยครับ ห้าร้อย ห้าร้อย พันหนึ่ง พันหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเหมือนกิจกรรมฟานไดวาเลนไทน์อะครับ คล้ายๆกันนะ อันเนี้ยมันจะการันตีที่ผมคิดให้แล้วนะ มันจะอยู่ที่ สามหมื่นหกร้อย ครับผม อ่า สามหมื่นหกร้อย นะ ในตัว FIFA Point อะนะครับ ก็เท่ากับว่าเราต้องเติมตัวแพ็คใหญ่นะครับ แพ็ค หมื่นสองพัน เนี่ย สามครั้งนะครับ ก็ลองไปคำนวณดูนะ แล้วแต่ร้านนะครับ ว่าเติมร้านไหนถูกนะครับ โอเค ทีนี้เนี่ยมันก็ถ้าเกิดเราเติมแพ็คใหญ่ สาม แพ็คนะครับ มันก็จะเหลือ point ประมาณ เอ่อ ห้าพันสี่ร้อย นะครับ ให้เรามาซื้อตัวนี้ครับ อืม แพ็คตัวนี้ เดี๋ยวนะ ผมหาแป๊บหนึ่ง มันจะเป็นแพ็คตัว อ่า Star Pass ตัวนี้ครับ แพ็คตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ มันจะเป็นแพ็คที่เราไว้สำหรับเดินแต้ม UOTOTY Pass นะครับ เป็นกิจกรรมที่เข้ามาใหม่ครับ ให้เราทำ Daily Quest เลยครับ คล้ายๆ Quest รายวันอะนะ ปกติเลย เนี่ยครับ เป็นแพ็คตัวนี้นะครับ ห้าพัน FIFA Point นะ เราก็จะได้คล้ายๆเหมือน Star Pass อะครับ แต่ว่ามันจะแพงกว่านะ อันเนี้ยก็เนี่ยครับ ไล่ไปเลยนะ อันนี้คือของที่ได้นะครับ ในแต่ละวันนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราทำ quest ไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะครับ quest skill ของตัว TOTY นะครับ สาม อันนะ สาม สาม อัน แล้วก็มันก็จะขึ้น quest ตัวนี้ครับว่าเรา complete นะ เนี่ยครับ Ultimate Passer นะ เห็นไหมตัวนี้นะครับ เราก็จะได้ point มาประมาณ ร้อย สกอร์นะครับ เราก็จะได้เปิดรางวัลอันแรกนะ ผมว่าสายฟรีไม่น่าทันนะ ต้องเติมนะครับ ผมดูแล้ว สายฟรีถ้าเกิดใครอยากจะแลกเนี่ย ผมว่าไม่น่าทันนะ อาจจะต้องเติมนะครับ แล้วก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าการได้เหรียญ Ultimate Point เนี่ย มันก็ได้จากการแลกตัวพวกเมสซี่ เลวาน เอ็มบัปเป้ อะไรอย่างเงี้ยด้วยนะครับ แต่ว่าผมจะไม่ขอลงรายละเอียดนะ เพราะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปว่าใครแลกตัวไหนมาบ้างอ่ะ เพราะว่าบางคนน่ะแลกไม่เหมือนกันนะครับ ก็ผมจะขอคิดให้แต่ตัว Star Pass เนาะ อันนี้จะได้ประมาณ สองร้อยยี่สิบห้า นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเติมนะ ผมดูแล้วมันจะได้อยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบห้า นะครับ หมายถึงตัวเหรียญที่เอาไว้แลกตัว Ultimate นะครับ ทีนี้เนี่ยตัวอะไรใช้อะไรมั่งอ่ะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปภาพไว้ให้นะครับ ก็ลองไปไล่กันดูกันนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยใช้กี่เหรียญนะครับ อย่างสาย Star Pass เนี่ยจะมีดองไว้ ห้าสิบ เหรียญนะครับ แล้วก็รวมกับไอตัว UTOTY Pass นะครับ จะเป็น สองร้อยยี่สิบห้า นะ เราต้องมาซื้อตัวนี้เพิ่มอีกประมาณ ยี่สิบห้า เหรียญนะครับ ถ้าเกิดอยากได้ เอ็มบัปเป้นะ นะครับ ก็ลองดูนะครับผม ผมว่ามันราคาค่อนข้างแรงเลยนะ สำหรับแพ็คนี้นะครับ เนี่ยอย่างดูอย่างเมสซี่นะครับ ใช้ประมาณ ห้าร้อย กว่านะ อันนี้เมสซี่ใช้นะ <laughs> ผมว่าหนักเลยนะ เติม เติมหนักมากเลยนะ สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ โอเคครับ แล้วผมก็ขอเสริมนิดหน่อยนะครับ มี Prime Icon ตัวใหม่เข้ามานะ นั่นคือรถกุลิตนะครับ ค่าพลังนี้ต้องบอกเลยแม่งโคตรโกงครับ โกงสุดๆเลยนะ น่าจะเป็นตัวที่เก่งที่สุดในเกมนะครับ ยิงได้สองเท้านะครับ แล้วก็เล่นได้แทบทุกตำแหน่งในกองกลางเลยนะ ซี ดี เอ็ม ซี เอ เอ็ม แล้วก็ ซี เอ็ม นะครับ แล้วก็ทางด้านของกุลิตเนี่ย ผมก็จะขอคิดเฉพาะคนที่ยังไม่มี Ultimate Point นะครับ ก็คือว่าเติมแต่ Star Pass อย่างเดียวเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการสับสนนะครับ สำหรับใครที่แลกเนมา เอ้ย ขออภัยครับ แลกเอ็มบัปเป้ แลกเลวาน แลกเดอบอย อะไรเงี้ย ก็หักลบไปนะครับ สำหรับไอตัวเหรียญ Ultimate ที่ใช้นะครับ อันนี้เราต้องใช้อย่างเดียวนะ ใช้ พันหกร้อย เหรียญนะครับ เราถึงจะได้กุลิตนะครับ ส่วนเรื่องจะได้ยังไงเนี่ย ผมคิดให้คร่าวๆจริงๆนะ อันนี้คร่าวๆเลยนะครับ ใช้ประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันหกร้อย FIFA Point นะครับ ในอันนี้คือผมคิดให้แบบในกรณีที่คุณซื้อตัวนี้นะครับ ซื้อตัวแต้ม แต้มตัวนี้นะครับ เนี่ย ขออภัยครับ เป็นแต้มตัวนี้นะ เนี่ย สิบห้า เหรียญนะครับ คูณไปเลยฮะ ผมคิดให้แล้วนะ ได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันหกร้อย นะครับ แล้วเดี๋ยวเราลองมาหารกันดูนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันหกร้อย นะ เราลองมาหาร FIFA Point ดูครับ อันนี้ หมื่นสองพัน นะ หมื่นสองพัน เนี่ย ได้ถ้าเกิดคูณสิบเนี่ยก็คือ สามพันเจ็ดร้อย สามพันเจ็ดร้อย นะครับ คูณสิบก็ แสนสอง นะ แสนสอง นี่คือเอาเอาแค่ แสนสอง ก็ สามหมื่นเจ็ดพัน แล้วนะครับ แค่ แสนสอง ก็ สามหมื่นเจ็ดพัน แล้วเดี๋ยวผมจะลองหารให้นะครับ หารด้วย หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ อ่า ขออภัยครับ หนึ่ง หนึ่ง สอง สิบหก คีย์นะครับ ก็คือคุณต้องเอา สามพันหกร้อย นะครับ อ่า สามพันเจ็ดร้อย นะครับ ไปคูณ สิบหก นะ สามพันเจ็ดร้อย คูณด้วย สิบหก นะครับ ตีเงินไทยครับ คร่าวๆเลยนะ อันนี้คือแบบราคาแบบตลาดเลยนะครับ ไม่ได้ราคาแบบร้านเติมนะ หกหมื่น ครับ ตีเป็นเงินไทย หกหมื่น บาทครับ กุลิตตัวเดียวนะ <laughs> ก็ลองดูนะครับ สำหรับใครที่มีทุนทรัพย์เหลือนะครับ ก็ลองดู ผมว่าน่าจะเป็นตัว End Game แล้วล่ะ เป็นตัวที่จบที่สุดแล้วสำหรับ Prime Icon นะครับ ที่เข้ามาใหม่นะ โอเคครับ ส่วนกิจกรรมใหม่เนี่ยก็ที่เข้ามาก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วนไอกิจกรรมตัว ยูโรป้าเนี่ย เดี๋ยวไว้ผมทำคลิปแยกอีกทีนึงนะครับ อันนี้ก็ไว้สำหรับกิจกรรมตัว Ultimate นะครับว่า จะต้องใช้อะไรมั่งและต้องทำยังไงมั่งนะครับ ก็ หากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็รบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย